สวัสดีครับพบกับผมพงษ์ธรและนี่คือ Phongthorn TV วันนี้ชวนฟังสรุปสั้นๆนะครับกับ Investment Outlook ของปี 2022 กับบลจ.อันดับ 6 ของโลก Allianz Global Investor นะครับได้ข่าวว่าเชียร์จีนอีกแล้วนะครับและมีธีมอื่นๆที่น่าสนใจอะไรบ้าง ใครจะฟังแล้วลงทุนตาม หรือลงทุนตรงกันข้ามก็ไม่ว่ากันครับ ที่ต้องบอกว่าทำตรงกันข้ามนี่ก็แซวเล่นนะครับ เพราะเรารู้กันดีว่า investment paper เหล่านี้บางทีก็ถูกบ้างผิดบ้างนะครับ บางทีผิดทั้งปีก็มีให้เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะใช้ประโยชน์ได้ก็คือว่าเอาไว้ดูว่าเป็นเรื่องไหนสำคัญสำคัญที่มันจะอยู่ในเรดาร์ของปีหน้านะครับ กระทบกับพอร์ตของเราไหม หรือมีเรื่องไหนที่เราอยากจะศึกษาเพิ่มนะครับ ก็สามารถใช้เป็น guideline ประกอบการลงทุนของเราในปีหน้าได้นะครับ Phongthorn TV ก็มีหน้าที่สรุปย่นย่อมาให้ท่านสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้แบบเวลาสั้นๆนะครับ คลิปที่แล้วเป็นของ Goldman Sachs นะครับ อยู่อันดับ 8 นะครับ 2021 Ranking นะครับ อันนี้ขยับมาเบอร์ 6 นะครับ เหมือนไต่ top chart เลยนะ มีเรื่องราวยังไงบ้างเรามาดูกันครับ ก็ต้องบอกว่า anticipate what ahead นะครับ ก็คือว่าการดูว่าเราจะรับมือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นข้างหน้ายังไง ในปี 2022 นะครับ เรื่องของความคล่องตัว เรื่องของการ disruption เรื่องของความไม่แน่นอนในเรื่องของนโยบายการเงินเนี่ย เป็นสิ่งที่ Allianz เขาให้ความสำคัญนะครับ ผมก็สรุปมาอาจจะมีประมาณ 3 ธีมเนาะ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของจีนนะครับ ใครที่รอฟังอยู่ว่าจะลงทุนต่อไหม น่าจะมีคำตอบให้ในคลิปนี้นะครับ ให้เตรียมตัวนะครับ รับความผันผวน เพราะว่าเศรษฐกิจปีหน้านะครับ Economic นะ ไม่ใช่ตลาดหุ้นนะครับ ต้องแยกกันเนาะ Economic นะครับ ภาคของเศรษฐกิจ การเติบโตของเศรษฐกิจในโลกนี้มันจะชะลอลง เหตุผลก็สั้นๆ ง่ายๆครับ คือปีที่ผ่านมา 2021 เนี่ยเราโตเยอะกว่าที่คิด ประกอบกับฐานต่ำด้วยนะครับ ในปีที่มีโควิดเนาะปี 20 นะครับ ตัวเลขในปีที่ผ่านมาก็เลยดูดีมากๆ แต่ปีหน้าเนี่ยจะไม่มีเรื่องของ base effect ละ ฐานจะไม่ต่ำแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขจะอยู่แถวๆ 2 3 4 5 แถวๆนั้นนะครับ ไม่ได้กระโดดเหมือนปีนี้ ต้องระมัดระวังนะครับ ประกอบกับเงินเฟ้อที่สูงขึ้นนะครับ เงินเฟ้อที่สูงขึ้นเนี่ยเราช็อกกันไปแล้วในเดือนที่ผ่านมาเนาะ ตัวเลขไป 6.2 ไป 6.4 นะครับ ปีหน้า Allianz บอกว่าน่าจะยังคงอยู่ในระดับทรงๆแถวๆนั้นนะครับ มีเหตุผลยังไง เดี๋ยวเฉลยข้างในนะครับ ดอกเบี้ยอาจจะงงๆได้นะครับ ปกติเศรษฐกิจก็ฟื้น อัตราเงินเฟ้อมาขึ้นดอกเบี้ยได้นะครับ แต่ปีหน้านะครับ ปีหน้าเศรษฐกิจอาจจะชะลอหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าเฟดเขาบอกว่าเขาจะเป็น behind the curve เนอะคือไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยตามเงินเฟ้อแบบทันทีนะฮะ ขอดูสถานการณ์อยู่ห่างๆ เหตุการณ์มันอาจจะงงๆได้ในปีหน้านะครับ มีเหตุผลก้นใดเรามาดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นสรุปสั้นๆนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าท่านไม่มีเวลาสามารถกระโดดไปดูในลิงก์ description ได้นะครับ ผมมีสรุปไว้สุดท้ายแล้วว่าท่านสามารถเอา key ตรงไหนไปใช้ประโยชน์ได้บ้างกับการลงทุนนะครับ เศรษฐกิจมีแนวโน้มแผ่วๆนะครับ ฐานไม่ต่ำแล้วอย่างที่คุยกันไป มีเรื่องยังลุมๆนะครับ เรื่องของ inflation supply shortage นะครับที่ยังไม่คลี่คลายซะทีเดียวนะฮะเรื่องของโควิดที่ยังก็ไม่ได้แบบหายไปซะทีเดียวนะครับ ยังเป็นเหตุที่ต้องติดตามดูเรื่องล่าสุดก็คือออสเตรียเนาะสั่งปิดประเทศอีกแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เข้ามากระทบได้อยู่เนืองๆนะครับ ในขณะที่ภาคของการพัฒนานวัตกรรมยาเนี่ยก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องมาดูว่าอะไรมาก่อนกันนะครับ หุ้นน่าจะยังได้แรงส่งอยู่นะครับ แต่ว่าต้องเลือกเพราะบางที่แพง บางที่ถูก บางที่ได้รับปัจจัยสนับสนุน บางที่ไม่น่าจะดีแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ตัวหุ้นเนี่ย เพราะว่าเศรษฐกิจมันยังฟื้นอยู่เนาะ หุ้นก็น่าจะยังมีแรงส่งต่อไปได้ เพราะ e a r n i n g ที่ออกมาในไตรมาส 3 และจะออกมาไตรมาส 4 น่าจะยังดูดีอยู่นะครับ กระจายหลายกลุ่มสินทรัพย์น่าจะดีนะครับ อันนี้เราทราบกันอยู่แล้ว เพราะเราจัดพอร์ตการลงทุนอยู่แล้วเนาะ ไม่ต้องบอกกันนะครับ เรารู้ดีอยู่แล้วนะฮะ แหม Phongthorn TV ติดตามกันมาต้องจัดพอร์ตนะครับ ธีมรักโลกน่าจะมานะครับ เพราะว่าแนวทางน่าจะชัดเจนขึ้นจากที่ประชุม COP 26 กันไปเนาะ ที่ประชุมของนานาประเทศเนาะที่ไปรวมตัวกันคุยเรื่องรักโลกเนี่ย เปลี่ยนพลังงานสะอาดเนี่ย ก็น่าจะเป็นตัวที่ทำให้หนทางข้างหน้ามีความชัดเจนมากขึ้น เพราะต่างคนก็ต่างต้อง set milestone ของเองนะว่าเราจะลดพลังงานแบบไหน เราจะลดโลกร้อนแบบไหน แล้วเราต้องเริ่มวางนโยบายละและเริ่มลงทุนจริงนะครับ ไม่งั้นจะโดนเพื่อนบ้านคอมเมนต์เอาได้นะครับ ไทยเองเราก็มีความกระตุ้นตื่นตัวไม่แพ้กันนะครับ 4 เรื่องหลักๆประมาณนี้ ปัจจุบันข่าวเชิงเศรษฐกิจนะครับ มหภาคมีผลกับตลาดรุนแรงมากขึ้นนะฮะ อันนี้เขาก็ให้ดูว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยปีหน้าเราต้องสนใจเรื่องเศรษฐกิจมหภาคมากขึ้นนะครับ เดิมทีเราลงทุนเนาะก็มีtop down นะครับ ดูเรื่องเศรษฐกิจมีเงินเฟ้อดอกเบี้ย มีเรื่องของมาตรการภาครัฐต่างๆ แล้วก็เป็น bottom up นะเป็น earning เป็นปัจจัยพื้นฐานของบริษัทนะครับ เป็นการทำธุรกิจ margin ROE ROA นะครับ เหล่านี้ผสมกัน แต่ว่าเขาบอกว่าหลังๆมาเนี่ย factor ของ macro economic เนี่ยมีผลมากขึ้น อันนี้ผมก็เห็นด้วยนะครับ เพราะเหตุผลของมันก็คือว่า หลังๆเนี่ยvaluation ของหุ้นfund flow นะครับ มันถูกกระทบด้วยมาตรการการเงินของธนาคารกลางในประเทศต่างๆ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้นะครับว่าราคาหุ้นปัจจัยพื้นฐานก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าพอ fund flow มันเข้าหรือมันออกเนี่ย มันก็กระทบต่อ valuation กระทบต่อราคาหุ้นค่อนข้างมากนะครับ โดยเฉพาะที่ยุค Mega QE นะ 4 5 6 7 8 เนี่ย มันก็ทำให้ macro factor มีผลมากขึ้นนะครับ จะเห็นว่า magnitude มันเพิ่มขึ้นต่อข่าวที่เกิดขึ้นนะครับ ข่าวออกมาแย่ก็ไปเยอะหน่อยนะครับ ข่าวที่ออกมาดีมันก็บวกเยอะๆมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีความคล่องตัวในการปรับพอร์ตมากขึ้นนะครับในปีหน้า 3 ธีมที่ Allianz บอกว่าน่าสนใจก็คือว่าเรื่องของอัตราเนาะดอกเบี้ยอัตราเงินเฟ้อนะครับ เหล่านี้มีกลยุทธ์ในการรับมือยังไงบ้างนะครับ ในกรณีถ้าเกิดว่าเฟดจะมีการเคลื่อนไหวเกินเดินหมากผิดขึ้นมา เราจะปรับตัวยังไงนะครับ 2 ก็คือเรื่องของ appreciating นะ appreciate นะฮะ appreciate เมืองจีนนะครับ อย่าได้ลังเลหรืออย่าได้เกิดความระแวงนะครับ เพราะเรื่องของความผันผวนเข้ามาระยะสั้นนะครับ ยังเชื่ออยู่ แล้วก็ 3 คือเรื่องของว่าเรากำลังจะเข้าสู่ sustainability นะครับ เราต้องเปลี่ยน mindset เราต้องปรับกรอบความคิดให้กว้างขึ้นนะครับ เป็น 3 เรื่องที่ Allianz บอกน่าสนใจในปีหน้านะครับ ไปดูเรื่องแรกกันเลยดีกว่านะครับ เรื่องแรกก็บอกว่าเฮ้ยเป็นไปได้นะว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายของทิศทางในการขึ้นหรือลงดอกเบี้ยในปีหน้าจะงงๆได้ เพราะว่าภาพความไม่สอดคล้องกันของเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงกับเงินเฟ้อที่จะยังอยู่ในระดับสูงต่อไปนะครับ ถามว่าทำไมมันถึงสูงนะครับ ฐานต่ำก็ไปแล้ว supply shortage น่าจะดีขึ้นในช่วงไตรมาสหนึ่งไม่ใช่เหรอทำไมเงินเฟ้อยังจะอยู่นะครับ เพราะว่า 1 คือการกีดกันทางการค้ายังไม่ชัดเจนนะครับ เรื่องนี้ถ้ายิ่งแบ่ง supply chain ต่างคนต่างทำเนี่ยต้นทุนของการผลิตจะสูงขึ้นอย่างที่เคยคุยกันไปแล้วเนาะค่าแรงนะครับยังไม่กลับมา Open Business เป็นอย่างเต็มที่ค่าแรงยังอยู่ และสุดท้ายคือเรื่องที่ผมก็คิดว่าเฮ้ยเป็นเรื่องที่น่าจะสนใจเหมือนกันคือเรื่องของพลังงานสะอาด ถามว่าในระยะยาวแล้วเนี่ยพลังงานสะอาดเทคโนโลยีเข้ามาช่วยให้การใช้พลังงานเนี่ยมันมีประสิทธิภาพสูงขึ้นอย่างที่คุณเคที่บอกเนาะระยะยาวและ inflation มันน่าจะลงนะเพราะต้นทุนในการผลิต ต้นทุนในการเดินทางจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมันน่าจะถูกลงในระยะยาวถ้าพลังงานมันถูกลงแต่ว่าก่อนที่จะเปลี่ยนผ่านไปเป็นพลังงานสะอาดได้อย่างแท้จริงเนี่ยมันจะมีกระบวนการของการ transform เนาะจากโลกเก่านะยุคถ่านหินยุคน้ำมันเนี่ยไปใช้ไฟฟ้าเนี่ยไอ้ตรงกลางเนี่ยระหว่างเปลี่ยนผ่านมันจะทำให้ราคาน้ำมัน ราคาพลังงานที่ต้องใช้เนี่ยแพงขึ้น ถามว่าใน detail เป็นยังไง เช่นบริษัทจดทะเบียนนะครับเขากำลังจะบอกว่าเฮ้ยฉันจะต้องมีเป้าหมายของประเทศภูมิภาค จะลดพลังงานไปใช้พลังงานสะอาดมากขึ้น ระหว่างทางมันจะมีเรื่องค่าปรับฮะใครที่ยังปรับตัวช้า ใครที่ยังใช้น้ำมันอยู่ในสัดส่วนที่เยอะยังไม่ได้ทำตามแผนเนี่ยจะโดนปรับค่าใช้จ่ายจากการที่ยังคงใช้น้ำมันเนี่ยจะยังคงสูงนะครับอย่างฐานะในเชิงบุคคลนะครับถ้าเราจะปรับไปใช้รถไฟฟ้านะช่วยเขารักโลกเนี่ยต้นทุนในการซื้อรถครั้งแรกเนี่ยมันสูงนะครับ เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายค่าครองชีพ inflation มันจะสูงในช่วงต้นๆ แล้วค่อยๆ ปรับตัวลดลงตอนที่มันเริ่มคุ้ม เริ่ม economy of scale นะครับ ในเชิงบริษัท ในเชิงบุคคลก็เหมือนกัน การเปลี่ยนผ่านแรกๆ จะมีค่าใช้จ่ายที่สูงอยู่เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของพลังงานสะอาดระยะยาวใช่ inflation จะลด แต่สั้นๆ แล้วมันจะยังเป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องแบกกันอยู่ทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่าปีค่า inflation ตัวนี้มันจะยังคงอยู่ไปจนถึงประมาณปี 2028 เลยทีเดียวนะฮะ กว่าจะค่อยๆ ชะลอตัวลงแล้วก็ไปอยู่ในระดับที่ต่ำลงนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระวังนะครับ โดยเฉพาะในปีหน้า 2022 ที่น่าจะระดับเงินเฟ้อนี่น่าจะออกมาช็อกพอสมควรนะครับ แรงเฉื่อยภาวะดอกเบี้ยต่ำยังไม่หายไปง่ายๆนะครับ ก็คือว่าเอ้ยถึงแม้ว่าเราอยู่ในภาวะที่อาจจะขึ้นดอกเบี้ยได้ในช่วงปีหน้าแบบสักเดือน 7 เนาะแล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นอีกทุกๆ 6 เดือนอย่างที่ Goldman Sachs บอก แต่ว่าถ้าดูlong term ระยะยาวจริงนะ 1980 เอา 20 ปีก็ได้ 2020 นะครับ มันต่ำมานานแล้ว และแรงเฉื่อยตรงนี้ Allianz บอกว่ามันไม่หายไปง่ายๆนะครับ เพราะว่ามันมีหลายกลไกที่ต้องค่อยๆ สตาร์ทเครื่องจากแรงเฉื่อยที่มันต่ำมานานๆแบบนี้มันคงยังไม่สามารถที่จะขึ้นได้แบบทันทีทันควันแบบนี้นะครับ เงินเฟ้อมันไปก่อนละ แต่ดอกเบี้ยอาจจะมีแรงเฉื่อยยังขึ้นไม่ได้มากนะครับ อย่างตัว 2 ปีนะครับเอาคุณพงษ์มันผงกหัวขึ้นมาแล้วนี่ครับอยากจะเห็นนะครับว่าในช่วงอดีตมันก็มีผงกหัวหลอกหลายรอบเหมือนกันนะฮะแต่มันตัวดอกเบี้ย 10 ปีหรือว่า Fed Fund Rate ก็ยังต่ำอยู่งั้นนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังโดยประกอบกับกลุ่มคนที่เป็นนักลงทุนในกลุ่มที่ตราสารหนี้เนาะอันนี้ต้องมีการกระจายความเสี่ยงอันนี้ก็เข้าใจแต่ว่าจะทำยังไงให้เรายังสามารถได้ดอกเบี้ยได้เงินเข้ามาใช้ระหว่างทางนะครับทาง Allianz ก็มาแนะนำมา 4 กลยุทธ์นะครับ บอกว่าต้องทำบาร์เบลฮะต้องทำบาร์เบลคือต้องไปยกน้ำหนักนะต้องเพิ่มกล้าม ไม่ใช่นะครับ ต้องกระจายเป็น 2 ส่วนฮะซ้ายกับขวากลุ่มหนึ่งก็เป็นเสี่ยงต่ำไปเลยเป็น government bond เป็น investment grade bond ที่ยอมรับดอกได้ต่ำหน่อย แต่อีกฝั่งหนึ่งเป็นสูงไปเลยไปลง emerging market เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่เฉลี่ยแล้วสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับ หรือ 2 ก็ไปเลือกเป็นธีมมากขึ้นนะครับ โดยที่เดิมทีเคยลงตราสารหนี้ปกติ ก็ไปเลือก green bond มากขึ้น ไปเลือกพวก infrastructure มากขึ้นนะครับ ให้สามารถสร้างรายได้สร้าง income ระหว่างทางได้ หรือว่าไปอยู่ใน private market อันนี้น่าจะเหมาะกับนักลงทุนสถาบันมากกว่าเนาะรายบุคคลอาจจะไป private อาจจะเสี่ยงเกินไปนะครับ แต่ว่าลองดูเนาะอาจจะมีธีมกองทุนใหม่ๆออกมาให้เลือกได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือว่าให้มีความคล่องตัวสูงๆไว้ ถ้าแปลเป็นเชิงของพอร์ตการลงทุนก็คือว่าอาจจะไม่ต้องไปเลือกตัว duration ที่มันยาวมากนักนะครับ คือผลตอบแทนอาจจะต่ำลงมาหน่อยเฉลี่ยแล้วน้อยลงมาหน่อย แต่ว่าเลือกพอร์ตที่มันสามารถปรับตัวได้เร็วนะครับ อันนี้ในส่วนของตราสารหนี้ในการรับมือกับดอกเบี้ย นโยบายที่อาจจะผันผวนได้ในปีหน้า 2022 นะครับธีมที่ 2 คือเรื่องของ China ครับ เรื่องจีนนะครับ มาแล้วนะครับบอกว่ายังเชื่อในระยะยาวนะครับ แม้ว่าช่วงสั้นอาจจะเห็นการชะลอบ้าง ถ้าดูกราฟนี้จะรู้สึกว่า โอ้โห คนลงทุนจีนบอกเฮ้นะครับ เฮ้นะครับ ก็คือบอกว่า เทียบระยะยาวนะ 20 ปีนะฮะ 20 ปี MSCI China กับ MSCI All Country World นะฮะ ก็คือบอกว่า เฮ้ย ไปเทียบกันดูจริง ๆ แล้วว่า 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ย หุ้นจีนกับหุ้นโลกเนี่ย มันผันผวน มันผลตอบแทนเป็นยังไงนะครับ ไปดูหุ้นจีนก่อนบอกว่า 20 ปีถือมานะครับ บวกไป 469%รวมที่ลงมาตั้งแต่กุมภาแล้วด้วยนะครับ ประมาณ 30-40%เนี่ย ยังได้ผลตอบแทนประมาณ 8%ต่อปีนะครับ ในขณะที่ MSCI World เนี่ย ผลตอบแทนประมาณ 328%รวมๆแล้วเฉลี่ย 6%ต่อปีในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา เฮ้ย ผลตอบแทนเฉลี่ยน่าสนใจ รวมไอ้ที่มันลงมาจากดอยนะครับ เพราะฉะนั้นมีความเชื่อเป็นไปได้ว่าดอยนี้จะไม่ใช่ดอยสุดท้ายนะครับ เชื่อว่าน่าจะยังมีดอยต่อไปอีกนะครับ เพราะว่าในอดีตมันเป็นแบบนั้นที่ผ่านมา ข้อสังเกตอย่างนี้ที่ผมเห็นแล้วก็คือว่าไอ้ระยะทางระหว่างดอยเนี่ยมันสั้นลงเรื่อยๆนะ มันสั้นลงเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าตรงนี้จากตรงนี้ไปเป็นไง มันจะดอยมันจะสั้นไหมผมตอบไม่ได้ แต่ว่ามันจะผันผวนและมีผลเร็วมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี disruption นะครับ เรื่องของมาตรการทางการเงิน เรื่องของการแข่งขันทางการค้าเนี่ย มันทำให้ดอยแต่ละดอยเนี่ยมันวัดผลกันเร็วขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านดอยอยู่คิดว่าอาจจะรอไม่นานนะครับ ก็จะเห็นผลแล้วนะครับ ในขณะที่ปัจจัยในการที่จะลงทุนจีนบอกจีนมันดีจีนมันดีเนี่ยแล้วระยะยาวเนี่ยเราจะมองในปัจจัยอะไรได้บ้าง มีอะไรที่มันน่าจะเข้ามาเป็นตัวกระตุ้นนะครับ ไปดูกันเลย ภาคธนาคารยังแข็งแกร่งนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ Allianz บอกว่าเฮ้ยเรื่องภาคการเงินเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีเรื่องวิกฤตหนี้เข้ามากระทบหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าการธนาคารโดยรวมนะฮะโครงสร้างของเขาเนี่ยยังถือว่าแข็งแรงมากๆนะครับรัฐบาลมีนโยบายชัดเจนและลงมืออย่างจริงจังนะครับ อันนี้อยากให้หลายประเทศมีนะครับ แต่จีนเขามีจุดนี้ค่อนข้างแข็งนะครับ มีการทำ top down management ที่ค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็ตรงเป้านะครับ ใช้เงินตัวเองนะครับไม่ได้กู้ใคร อันนี้ต่างกับสหรัฐชัดเจนนะครับสหรัฐเนี่ยหนี้ท่วมตัวนะครับแต่จีนเนี่ยส่วนใหญ่นะครับใช้เงินมีหนี้นอกประเทศบ้างมันต้องมีนะเพื่อ balance เพื่อทำให้ capital structure มันดี แต่ว่าส่วนใหญ่เป็นการใช้เงินภายในประเทศนะครับก็จะทำให้สามารถ manage sustain growth ตัวนี้ได้ดีมากกว่าการเป็นหนี้เยอะๆเนาะเพราะต่างชาติเข้ามามันมี factor เข้ามาประกอบเดี๋ยวขึ้นดอกเดี๋ยวลงดอกมั่งเดี๋ยวมี fund flow บ้างนะครับค่าเงินก็ไม่เสถียรจีนเลือกใช้เงินในประเทศในการสร้าง growth ของตัวเองนะครับ valuation ถูกกว่า US อันนี้ชัดเจนนะครับ เพราะลงมาขนาดนี้นะฮะ ยังไงต้องมีสักมุมหนึ่งนะที่มันถูกกว่านะครับ อันนี้ไม่เถียงขึ้นอยู่กับมุมมองนะครับ ประชุมเดือนตุลา 65 น่าจะมีทยอยออกข่าวที่มันน่าจะค่อยๆสร้างความมั่นใจได้นะครับ แต่ตรงนี้ไปจนถึงเดือนตุลาปีหน้านะครับ แรงซื้อภายในประเทศดีอันนี้อย่างที่เราทราบกันดีนะครับ demand local เนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มที่เติบโตมาในยุคที่ชอบการใช้จ่ายนะครับที่ใช้เงินได้ไม่คิดอะไรเยอะ แล้วก็มีตังค์ให้ใช้ซะด้วยนะครับแล้วก็ยึดโยงกับเศรษฐกิจในรูปแบบใหม่นะครับพร้อมจะใช้เงิน พร้อมจะ consume พร้อมจะบริโภคนะครับก็เป็นข้อดีอีกอันหนึ่งนะครับ1,400 ล้านคนเนาะผันผวนเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็มันเป็นเหตุที่เกิดขึ้นจากความพยายามที่จะชนกับ US มาตลอด 10 ปีนะครับเดิมทีขนาดเศรษฐกิจห่างกันมากเลย พอช่วง 10 ปีที่ผ่านมามันเริ่มใกล้กันนะครับพอเริ่มใกล้กันไอคนที่วิ่งนำอยู่ก็ต้องพยายามทำอะไรบางอย่างเนาะเพื่อให้คนที่เป็นอันดับ2เนี่ยถอยลงไปบ้าง แพ้ลงไปบ้างชะลอลงไปบ้างนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นก็คือว่ามันเขาก็จะดีขึ้นมาแล้วเขาจะวูบลงไปก็ดีขึ้นมาวูบลงไปดีแล้ววูบดีแล้ววูบอย่างนี้นะเพราะว่าเขาพยายามจะชนพยายามจะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งพยายามเป็นผู้นำแต่ไม่ได้เร็วๆนี้หรอกนะฮะแต่ว่าความพยายามแค่นี้ก็มากพอที่จะทำให้ตลาดหุ้น แล้วก็ภาวะเศรษฐกิจของเขาเนี่ยผันผวนแล้วพอสมควรนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ A share บวก Sustain Team นะครับบรรทัดสุดท้ายนี่เด็ดสุดนะครับก็ Allianz บอกมาชัดเจนว่า เฮ้ย ท่านลง A share เป็น core เสียเถิดนะครับ แล้วเลือก Sustainable พวก EV Car Infrastructure นะครับ New Energy ของจีนประกอบเป็น Satellite นะครับ ผสมเข้าไปด้วยนะครับ ก็จะทำให้สัดส่วนการลงทุนของท่านเนี่ยมีความหลากหลายมากขึ้น กระจายความเสี่ยงและยังสามารถ capture potential growth ในอนาคตได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำของ Allianz นะครับไปดูกันต่อนะครับธีมที่ 3 คือเรื่องบอกว่าให้เปิดใจกว้างๆ รับเรื่องของ sustainability เข้าไปในชีวิตบ้างนะครับ ปรับ mindset ให้กว้างขึ้นนะครับ ดูผลกระทบของมันในเชิงการลงทุนว่ามันกระทบสินทรัพย์ใดบ้าง หุ้นกระทบไหมตราสารหนี้มีโอกาสเกิดขึ้นหรือเปล่า infrastructure หรือ commodity นะครับ ให้ลองปรับ mindset ตรงนี้ดู ถามว่ามีstep ไงบ้างนะครับ บอกว่าเราต้องหาให้ได้ก่อนว่า เฮ้ย ปีหน้าเนี้ยจะมีเส้นทางยังไง ใครจะทำอะไรกระตุ้นภาคไหนนะครับ เพื่อที่จะดูว่าเม็ดเงินจะเข้าตรงไหน โอกาสการลงทุนเกิดตรงไหนบ้างนะครับ มีการประมวลข้อมูลเนาะ มีการหาโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งนะครับ เข้าใจแหละว่าเรื่องของการ transform เนี่ยจะมีผู้เล่นกลุ่มเก่ากับผู้เล่นกลุ่มใหม่เนาะ ถ้าท่านเป็นนักลงทุนอยากจะปรับ mindset ก็ต้องรู้เรื่องตรงนี้เข้าไปประกอบนิดนึงว่าตรงไหนมันน่าจะเกิด conflict ตรงไหนมันน่าจะไปได้สวยนะครับ ข้อที่ 3 ก็คือว่า เอ้ยทำให้มันเป็น structure นะครับ <laughs> ก็คือว่ามีกระบวนการในการที่จะติดตามข้อมูล แล้วก็ประกอบการตัดสินใจลงทุนที่มีระบบระเบียบอย่างนี้มากขึ้นนะครับ แล้วก็โฟกัสเรื่องของ Impact นะครับ Earning เอาไว้ก่อน แต่ให้โฟกัสเรื่องว่าบริษัทไหนกลุ่มไหนอุตสาหกรรมใดจะสร้าง Impact ในเรื่องของความยั่งยืนได้มากกว่า แล้วเดี๋ยว Earning เดี๋ยวกำไร เดี๋ยว valuation มันตามมาเองนะครับ สุดท้ายก็คือว่าให้ออกไปไกลมากกว่านั้นอีกนะครับ ไม่ใช่แค่แปลเรื่องของสภาวะอากาศสภาวะอุณหภูมิโลกอย่างนี้นะครับ ไปให้ไกลมากกว่านั้นคือเรื่องของยกตัวอย่างมาก็คือเรื่องของความเหลื่อมล้ำของสังคมโลกนะครับ มันมีผลยังไงต่อปัจจัยทางการลงทุน นอกเหนือจากเรื่องของ climate change อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นธีมที่ 3 ที่ทาง Allianz แนะนำให้ลองเปิดใจนะครับ ปรับ mindset ดูนะครับ สุดท้ายนะครับก็เป็นเรื่องที่ว่าเอา expert ในแต่ละด้านแต่ละแผนกนะครับ มาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยมีมุมมองยังไงบ้างนะครับ ผมก็สรุปมาให้แล้วด้านล่างนะครับ อย่างคนนี้นะครับเป็นglobal CIO Equity นะครับ ดูหุ้นทั่วโลกนะครับ ใหญ่สุดใน Allianz เลย บอกว่าเออต้องคุณต้องตอบ 3คำถามให้ได้ก่อนว่าปีหน้าเนี่ยเรื่อง 3 เรื่องนี้จะวิวัฒน์ไปเป็นยังไงบ้างนะครับ GDP ชะลอเงินเฟ้อเร่งตัว ดอกเบี้ยจะเป็นยังไงนะครับ take view ตรงนั้นซะ จีนมีมาตรการอะไรออกมากระตุ้นบ้างนะครับ โดยเฉพาะในช่วงที่ US กับจีน tension เนี่ยจะกลับมาเริ่มมีความร้อนแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ความร่วมมือของรายประเทศในการที่จะก้าวสู่ Energy Transition หน้าตาจะเป็นยังไง ถ้าท่านเป็นนักลงทุน ถ้าท่านเป็น Fund Manager หาคำตอบเหล่านี้ให้ได้ ท่านก็สามารถจัดพอร์ตได้เหมาะสมมากขึ้นนะครับ ไปฟังคนอื่นต่อบอกว่าผมก็สรุปมาให้แล้วเนาะ บอกให้ถ้าเป็น head ฝั่ง fixed income นะครับ บอกว่าให้จับตาเงินเฟ้อ 12 เดือนข้างหน้านะครับ เพราะว่าจะมีความผันผวนค่อนข้างมากนะครับ จะมีผลกระทบต่อ valuation หุ้น valuation ของตราสารหนี้ แล้วก็การเดินนโยบายของธนาคารกลางนะครับในการขึ้นดอกช้าหรือเร็วนะครับ อาจจะกระจายพอร์ตไปลงในกลุ่มที่เป็น emerging market bond ที่มีอัตราดอกเบี้ยยังน่าสนใจอยู่บ้าง หรือว่าไปอยู่ในกลุ่มที่เป็น green bond เนาะพวก financing เกี่ยวกับโปรเจกต์หรือบริษัทที่ทำเรื่องอนุรักษ์พลังงานรักโลกเหล่านี้นะครับ ก็จะมีตราสารหนี้ในกลุ่มของเขานะครับ ก็ลองพิจารณาดูได้นะครับ แล้วก็คนที่ 3 นะครับ เป็นเรื่อง multi asset เนะก็บอกว่า cautiously optimistic นะครับคำนี้ได้ยินบ่อยนะในยามที่ไม่รู้จะตอบว่าอะไรดีนะครับ ก็บอกว่าก็ถือหุ้นต่อไปนั่นแหละนะครับ แต่ว่าก็ให้ระมัดระวังนิดนึงว่าอาจจะมีความผันผวนอาจจะมีข่าวออกมาช็อค negative แรงๆ สักครั้งหนึ่งได้ในปีหน้านะครับ ก็ cautiously แต่ว่ายังมีมุมมองที่ดีนะครับ การคาดการณ์ในอนาคตจะยากขึ้นนะครับ ก็ยอมรับออกมาแบบนี้เลยนะครับ ก็ไม่ว่ากันเข้าใจว่ายากจริงๆนะครับ ในส่วนของ private market นะบอกว่าUS กับ China เนาะทะเลาะกันเนี่ย คนที่ได้ประโยชน์น่าจะเป็นเวียดนามกับอินเดียนะครับ เพราะอยู่ตรงกลางแล้วก็เป็นแหล่งในการโรงงานผลิตของโลกเนาะเป็น supply chain เป็นเรื่องของนวัตกรรม ก็น่าจะเข้ามาช่วยทำให้เกิด supply chain ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น แล้วก็ได้ประโยชน์ไปในตัวด้วยนะครับ climate change นะครับก็ไปที่ infra นะครับส่วนที่เป็น inflation สูงขึ้นก็ไป infra เหมือนกันนะครับก็2ธีมนี้ให้ไปลงทุนกลุ่มที่เป็นอสังหาสาธารณูปโภคมากขึ้นนะครับส่วนคนสุดท้ายนะครับเป็น Impact Investing นะครับอยู่แผนกนี้ก็ไม่ได้พูดอะไรมากครับก็ blah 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 นะครับสุดท้ายนะครับสรุปว่าเอาไปใช้อะไรได้บ้างนะครับเศรษฐกิจอาจจะไม่เติบโตมากนักในปีนี้นะครับปีนี้หมายถึง 2022 เนาะเศรษฐกิจอาจจะชะลอชะลอหน่อยไม่ได้มีตัวเลขที่ตื่นเต้นมากมายนักไม่เกี่ยวกับตลาดหุ้นนะตลาดหุ้นจะขึ้นหรือลงเนี่ยอาจจะไม่ต้องสอดคล้องกับภาวะของเศรษฐกิจก็ได้นะครับเงินเฟ้อจะยังสูงอยู่นะครับแล้วก็ดอกเบี้ยอาจจะยังปรับขึ้นมากไม่ได้นะครับเพราะว่ามีแรงเฉื่อยอยู่นะครับแล้วก็เฟดอยากจะเป็น behind the curve นะครับไม่ได้รีบอะไรนะครับส่วนตราสารหนี้ต้องทำงานหนักหน่อยนะครับต้องมีการกระจายการลงทุนไปในกลุ่มที่สามารถอัพผลตอบแทนให้กับพอร์ตได้ในขณะที่ต้องคุมความเสี่ยงของพอร์ตส่วนใหญ่อยู่นะครับ หุ้นชอบจีนนะครับ A-Share และก็ธีมที่เกี่ยวข้องกับ Sustain นะครับ Energy Transition นะครับก็สามารถพิจารณาลงทุนได้ชอบก็ทำตามไม่ชอบก็ทำตรงกันข้ามนะครับเวียดนามอินเดียได้ผลดีจากการที่กีดกันทางการค้านะครับอันนี้ทราบกันดีสุดท้ายนะครับเรื่องที่ต้องติดตามนะครับเงินเฟ้อจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็มอนิเตอร์ใกล้ชิดหน่อยนะครับสามารถคีย์เข้าไปใน Google ดูได้ว่าเฮ้ยผลของ US inflation มันออกประมาณช่วงวันที่เท่าไหร่มักจะอยู่แถวๆกลางเดือนนะครับไม่ก่อนกลางเดือนนิดนึงใช้ตัวข้อมูลตรงนั้นนะครับในการติดตามเฮ้ยมันชะลอลงยังหรือมันจะเร่งตัวขึ้นไปอีกนะครับการกีดกันทางการค้าหน้าตาจะเป็นไงร้อนแรงมากขึ้นหรือเปล่าความร่วมมือในการรักโลกจะออกมาเป็น solid evidence มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็มาตรการกระตุ้นของจีนจนกว่าจะถึงเดือน 10 ในปีหน้านะครับเหล่านี้ก็น่าจะเป็นปัจจัยในการที่จะสามารถติดตามการลงทุนในช่วงปี 2022 ได้วางแผนจัดพอร์ตเพื่อที่จะรับมือกับสิ่งเหล่านั้นนะครับก็หวังว่าช่อง Phongthorn TV จะสามารถนำข้อมูลมาประกอบเป็น guideline ในการตัดสินใจของท่านได้นะครับชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับผมจะไปตอบทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้แก่กันนะครับก็จะยินดีเป็นอย่างมากก็ผ่านไปแล้ว2 paper นะครับเหลืออีก3นะครับระหว่างวันนี้จนถึงสิ้นปีรับรองว่าท่านจะได้ข้อมูลพร้อมสามารถจัดพอร์ตรับมือปีหน้าได้อย่างแน่นอนวันนี้ลาไปก่อนเจอกันครั้งหน้าสวัสดีครับ